เฟิร์สบัต โอ้ อีกนิดเดียวอ่ะ นั่นเอาไปคิวไง เออ โฮ้ยสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผม วันนี้ผมจะมาเล่น Rov อ่า ปกติผมไม่ค่อยอัด Rov เลยนะ จริงๆผมก็เล่นทุกวันนี่แหละ Rov อ่ะ ก็ วันนี้ผมจะมาเล่นแบบไอตัวที่ไม่ค่อยมีใครเล่นแล้วกันนะ แต่วันนี้ เฮ้ยผมอยากเล่นแรดว่ะ เล่นแรดแล้วกัน ไอตัวเฮียนี่ใคร เล่นแรดแล้วกัน เอาจริงๆนะแรดมันเป็นตัวกระหลงโป้งมากเลยอ่ะ ไม่รู้นะผมจะแย่งตำแหน่งคนอื่นเขาทันไหม เราลองดูกัน
ยินดีต้อนรับสู่ Rov
อันนี้ผมจะอัพ skill หนึ่งมาก่อนนะฮะเพื่อเคลียร์คลิป โอเค
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ฟอร์เรนเนี่ยผมจะไถยังไงวะ ไปดิ
ก็จะมีเรื่องกับข้า
ใช่แน่ใจเราจะมีเรื่องกับข้า
ได้เวลาทำให้เจ้ารู้สึกถึงความพ่ายแพ้
อ่ะได้แล้วได้เวลาทำให้เจ้ารู้สึกถึงความพ่ายแพ้ โจ้ เหี้ยเฮ้ย เหี้ยเฮ้ย เฟิร์สบัต โอ้ อีกนิดเดียวอ่ะ ตัวตัวมันกระจอกกันแล้วเนี่ย อีกนิดเดียวอ่ะ เหี้ยเฮ้ย เนี่ยแค่แค่เคลียร์คลิปมันก็โนบแล้วอ่ะ ข้างล่างไหวไหมน่ะไม่ไหว แต่ป่าไปน่าจะไหวอยู่ แล้วผมไปล้วงอะไรเนี่ย ชิบหายแล้ว โอ้ซอยคอย มันแหลกอ่ะอันจริงนะมันแหลกจริงๆนะ อย่าห้าอย่าว่าผมอ้างเลย ผมไม่รู้นะในคลิปมันแหลกหรือเปล่า โอ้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 แอะ กูเตก ไหนไหนไหนสนิทจับ จับจับตาย นั่นแหละฮะ
An ally has been defeated.
นี่นะฮะการ toxic ก็มีแล้วนะฮะผมจะบอกเขาไปนะฮะ นั่นเอาไปคิวไงเออ
An ally has been defeated.
อะไรมันวะ เป็นไงล่ะไอ้เคียไม่ตาย กูเกลียดมึง
An enemy has been defeated.
อุตส่าห์กำลังจะเท่เลย เหี้ยเฮ้ยแม่งเออได้อยู่
An enemy has been defeated.
คือ เหี้ยเฮ้ยไปโดน สุดยอดจริง นี่นี่ นี่นี่ไม่โดน ขืนเลย นี่นี่มันเบาจังเลยอ่ะ เออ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 
Has disappeared. Send in
โดนโดนโดน มันอยู่ในพุ่มอยู่ในพุ่ม เข้าไปเข้าไป เออ ไม่มีไม่มีฟิกเกอร์ เอาเฮ้ย
An enemy has been defeated.
นี่เนี่ยไม่โดน ต้องฟิกว่ะ
An ally has been defeated.
ผมเล่นขัดใจใครก็ผมก็ต้องขอโทษด้วยกัน ไม่นะจิตุ้ม
ระเบิดเวลา
เอา
Enemy double kill.
กูเตก
ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับ footwork
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วกำลังเสริมมาแล้วมาแล้วมาแล้ว กำลังเสริมมาช้าเกิน เป็นไงโคตรเท่อะ แล้วกูก็ตาย นี่เนี่ย อ้า
Enemy onslaught.
แม่งเอ้ย ผมรอดักแล้ว
Our Slayer Lane tower is under attack.
Your tower has been destroyed.
โอ้
Shut down.
ขอโทษขอโทษแม่งดันออก เอาไม่เอาเลย อ้าวอันตีวืดอย่างนี้ เป็นไงล่ะไม่โดนสัก skill เลยอะ
ต้องไปฝึกมาอีกนะ
You have defeated an enemy.
อ่า ผมเล่นขัดใจใครผมก็ขอโทษด้วยแล้วกัน เพราะผมก็ไม่ได้เล่นเก่งอ่ะอีกอย่างมันค่อนข้าง lag ด้วย พอเวลาอัดคลิปอะค่อนข้าง lag มากเลย ผมไม่ได้อ้างนะ จริงๆคือแบบโดยเฉพาะตอนแบบเข้าไฟเนี่ยแล้วอัดคลิปไปด้วยนะอือหือโทรศัพท์จะระเบิด เอามาจีเลยเฮ้ย ป่ามาช่วยสิเฮ้ย
ช่วยดู
ช่วยดูเฮียกูบอกกูจะบอกให้ป่ามาช่วยที เออทุกอย่างเกิดจากเอ้ยอยู่กับฟุตเบิร์กี้อะไรไม่รู้เหมือนกัน เออเมื่อกี้เกือบกดอันตีแล้ว โจ้ เหี้ยเฮ้ย
Dark Slayer has been summoned.
ทำให้เจ้ารู้สึกถึงความพ่ายแพ้
<laughs> โจ้เป็นไงล่ะ
ถอย
เอาโอ้โหซากุระ เออ เอาเมื่อกี้ไม่โดน ไม่มีวีรบุรุษอยู่ไปเลย
An ally has been defeated.
ไม่มีใคร ซื้อ โดนลมยำกระทำย่ำยี เฮ้ยไม่ตายหรอมาตาย
Enemy double kill.
ต้องไปฝึกมาอีกนะ
ฟิกอีกห้าวิวะ เฮ้ยกดยอมแพ้ไหมเนี่ย โดน หนีไปแล้ว เป็นไงล่ะโคตรเท่อะ
Onslaught. Double kill.
เอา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 
Your team has destroyed a tower.
นี่นี่ ผมตายได้นะแต่ผมยังไม่ตายวะ ว้าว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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวัยรุ่น วิ่งกลับไปเร็ว เฮ้ยป้อมกลางป้อมกลาง
An enemy has been defeated.
ป้อมกลางป้อมกลาง
An ally has been defeated.
ว้าฮ่าฮ่า
Our middle lane tower is under attack.
ผมผมคิวเยอะ สุด รู้สึกภูมิใจที่รักคนอื่นได้ เฮ้ยบัฟฟ้านายน่าอร่อยจังเลยอะอันนี้ เออวันนี้ผมจะมาสอนเอาบัฟฟ้าฟรีนะฮะ จีซี่ โอ้โอ้โอ้ตายสิอย่างงี้ กูตายได้นะแต่กูยังไม่ตายวะ นี่เนี่ย
Nice assist.
นี่เนี่ย
An enemy has been defeated.
กลับก่อน เฮ้ยขอเคลียร์ คลิปก่อนนะ
An enemy has been defeated.
โอเค
I has been defeated.
ไอเจมันไปเพียบเลยนะเออมันรู้อ่ะดีดีดี ใครมันกดยอมแพ้วะ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
สอง เดี๋ยวดูฟังนี่ฟังนี่
ต้องไปฝึกมาอีกนะ
จะไปฝึกมาอีกนะ
โจมตี Dark Slayer
นี่ อันนี้อันตีนะเราอ่ะ <laughs> หมดทุก skill เลยแหละ
บัตรของข้าทำลายได้กระทั่งชุดเกราะ เอาละนะ
โดน ใช่เป็นไปตามแผนใช่ใช่ใช่
An enemy has been defeated.
เอาคิวฉัน อุตส่าห์เงียบเพื่อใช้สมาธิ
รวมตัว
อืม เออ ดีดีเพื่อนเอา dark เอา dark
Dark Slayer has been
อันตีมาด้วย
ข้าจะใช้พลังนี้อย่างเต็มที่
Dark Slayer has been summoned.
นี่เน่ นี่เน่ไม่มี
เอาละ
เฮ้ย มันหลบอย่างจะแมทริกอะแย่ที่สุด นี่ ไม่โดน เออ จังซีมันต้องถอน ไม่โดน <laughs> ขืนเลยน่ะ ไม่โดนอีกแล้ว ไม่โดนอีกแล้ว เออ แล้วทำไมกูโดนยะไอโดนจิตตุ้มแทนวะเนี่ย นี่
Team has destroyed a tower.
โอ้ยรู้สึกแรงจังเลย ตอนป้อมแตกยังโคตรแรงอะ
An enemy has been defeated.
โอเค ได้คิวฟรีแล้วกลับบ้านละ
Legendary. Ace.
เฮ้ยขออยู่ในฉากด้วย ขออยู่ในฉาก ตีป้อมสิ
Your
ตีป้อม
destroyed a
ตีป้อม ตีป้อมสิ อ้าวตายหมดเลย เออ ตีป้อมมัน เออ ตีอีก เออ ไอฮายาเตะเวนแม่งไม่ตีป้อม รัดทำส้นตีนเลย เกือบไปแล้ว โอ้ ได้ เอ็ม วี พี เนี่ย โคตรเก่งอะ เก่งจริงเลย <laughs> ผมว่าผมก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรนะ ผม อ่า รัดคนอื่นเขาเอา ใช่ ได้เก้าตั้งเก้าคิวเนี่ย โอ้โห เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วย คลิปใหม่จะมาเมื่อตอนที่ผมขยันขยันตัดคลิป ใช่ ที่จริงยังมียังคลิปดองอีก ยังมีคลิปดองมาอยู่แต่ก็ขี้เกียจตัด นั่นแหละ โอเค สำหรับคลิปนี้ไม่มีแล้ว ไปละ บาย